ตามประสาแม่ สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิว cotton candy วันนี้ผมจะมาเลือกกันนะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวใหม่ครับ
เนี่ยเลือก cotton candy ครับ หนูเลือกอันไหน ดูก่อน
Cotton candy มันหมุนได้ แล้วก็ เอาอันนี้ก็ได้
เจ้านี่เหรอ เจ้าไหนเลือกหนึ่งอัน
แล้วก็มีอันนี้เท่
โอ้ยนี่มันมีสีเดียวเอาหลายๆสีสิ
อันนี้ดีกว่า
นี่เอาอันนี้แล้วกันนะ butterfly นี่
อ๋อ
butterfly นะ
เอา butterfly ดีกว่าป๊าป๊าแล้วทำไงต่อครับ
คือ
นุ่น
แล้วก็กดอันนี้ครับ
ไหน อ๋อ เสียบ เดี๋ยวอย่าพึ่ง
แล้วก็กดอันนี้ด้วยครับ
เสียบเงิน เสียบไปแล้ว รอรับสายไหม
แล้วก็กดอันนี้ด้วยครับ
กดแล้วอ่ะ โอเค
ไหนดูสินี่ไงบ้าง
ความคืบหน้า อุ้ยนี่ไปแล้ว ไปแล้ว นี่ โอ้โห นานไหมเนี่ย
ฮัลโหล นี่ไง
ตื่นเต้นปะ เอาไปไหนละ อ๋อ เขามีไปทำลาย
เอาขึ้น
ข้างบน
อ๋อขึ้นทำลายอ่ะ
เออ จะไปทำอีกไหม
ว้าว
ทำอีกไหม นี่ไปทำอะไรละไปทำอะไรละ เปลี่ยนสีเหรอ หรืออะไรอ๋อข้างๆข้างๆ
ให้มันบาน
นี่ ป้าจับรถเข็นมานะ เอ้ย อย่า
โอ้โหเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ
เออ
เท่ดี
จะไปไงอีก จะทำอะไรอีก เราจะทำอะไรอีก
ไม่มีแล้ว
โห ข้างในเหนียวน่าดูเลย แล้วไปก็ เอา ทำอะไรอ่ะ เอ้า ทำอะไรอ่ะ อันนี้คือขั้นตอนอะไร อู้
อะไร
ไม่รู้
ไม่เจ๊เสียง
เสียรูปแล้ว
หรอ
แม่ไปแล้ว
โอ้โห
แดง
อ๋อ เปลี่ยนสี
แดง
นี่
อ่า
ข้างในเป็นสีชมพู ตรงกลางเป็นสีเหลือง ข้างนอกเป็นสีฟ้า
นี่คือตะกร้าแล้ว
ใช่ปะ เนี่ยไปอีกละ ไปอีกละ
น่าจะ01นะเอ๊ะน่าจะสีทอง
อันนี้ทำอะไร เอ้า
อ่อนเอ๊ะสีทอง
อ้าว ได้แล้ว ป๊าได้แล้วป๊า
เขาตัวไม่รู้เหมือนกันว่าอันนี้สีอะไร
ไปแล้ว
ต้อง
รอรับสายไหม
ใช่ใช่แต่น่าจะสีทองนะ
เอาเวลาหยิบดิ ถึงป่ะ ถึงไหมลูก ยกขึ้นมาดิยกขึ้นมาเอายกขึ้นมา เดี๋ยวมายก
อร่อย
โอ้โอ้โหโอ้โห เอานี่ได้แล้ว100 บาทครับผม
ผมจะมาชิมครับนะครับ
ลองชิมสิ ว่ามันเป็นยังไง
เดี๋ยวพี่แดงจะลองชอบสีทองกว่า
เป็นยังไง
เป็นเหมือนสตรอเบอรี่ครับ
ครับพี่แดงทำเสร็จแล้วเหรอ
เป็นเหมือนแบบอันนี้ครับ
เหมือนอะไรเหมือนสตรอเบอรี่
เนี่ย
อ๋อ โอเค อร่อยไหม โอ้โห อะไรนะ100 บาทนะคะก็ถือว่าแพงมากแต่ว่าก็ ให้ค่าตู้เขาละกันเนาะให้ค่าตื่นตาตื่นใจ เพราะว่าลูกอยากเห็นลูกอยากลองนี่ อร่อยไหม แต่กินในห้างมันดีอย่างเนาะมันไม่ละลายเวลาไปซื้อข้างนอกเนี่ยตามตลาดอ่ะ จะหยดเป็นหยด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 เลยอันนี้ก็อาจจะกินได้นานกว่า อร่อยไหมครับบ๊ายบายหน่อยโอ้โหลิ้นเป็นสีฟ้าเลยอะ แลบลิ้นดิ ลิ้นเป็นสีฟ้าเลยอะ โอเคไปแล้วบ๊ายบายครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย